ยินดีต้อนรับสู่ BankCorp BattleTech ที่เราจะตรวจสอบพลังงานทั้งสองประเภทและข้อเท็จจริงเชิงกลยุทธ์วันนี้เราจะดำดิ่งลึกเข้าไปในเรือดำน้ำคลาสเรดเชนคิลล์ของ NATO โคเดเนมเรนัลฟอร์สตีลและไฟพลังงานดีเซลไฟฟ้าฮันเตอร์คิลเลอร์มีอยู่มาตั้งแต่ยุคแรกๆในปี1980นี้ในตอนนี้เราจะเปิดเผยการออกแบบวาริเอนอาร์เซนอลประวัติการปฏิบัติงานและผลกระทบเชิงกลยุทธ์ Genesis and Design, Born in the Soviet Union, the Kilo Class b e a c n with Project 877, Paltus in 1979, entering service by 1980. This was followed by Project 636, the Improv Kilo, and then Project 636.3, sometimes referred to as Improv Kilo II. The Kilo's design f e a t u r e a teardrop hull, double hull construction, and full anechoic t i l i n g คีย์โฟร์ไซเลนต์โอเปอเรชันอิดวอร์สบิลล์โฟร์ดิฟดิฟอัพทูอัลราวสามร้อยเมตรแอนด์เอนดูเรนต์ออฟอัพทูสี่สิบห้าเดย์แอดซีดิสซับมาเรียนเรนฟรอมเจ็ดสิบทูเจ็ดสิบสี่เมตรอินเล็งดิสเพลสอับาลสองพันสามร้อยตันเซิร์ฟเสซแอนด์อัพทูสี่พันตันซับเมอร์เอสเปเชียลลี่อินเลเทอร์วาริเอนเดอร์โฟกัสวอร์สเอาไว้ออนควีดเพอร์ฟอร์แมนแอนด์เวอร์ซาติลิตี้อินบอทดิฟโอเชียนแอนด์ลิทเติ้ลเอ็นแวร์เรนเมนต์สตีลแอนด because of its very low acoustic signature. Thanks to diesel electric propulsion, noise reading a n e c h o i t i g and slow speed electric motor, it's incredibly q u i e t It come equipped with the MGK400 Rubicon Sonar Suite and the MG519 AFA, my avoidance sonar. The sensor provides 360 degree detection and can track multiple targets, both above and below water. Enhance automation feature in the more modern model r e d u c e crew workload and improve combat efficiency. The later kilos are among the s t u d i e s diesel-electric in the world. Armament: the kilo is armed with s bow m 533 mm torpedo tube, disc can launch 18 torpedo or 24 naval mine. It can deploy w i r e g u i d e and wake homing torpedo for b o t h anti-ship and anti-submarine warfare. More recent variant. พาร์ติเกิลารี่เดอหกร้อยสามสิบหกจุดสามแคนยลอนคาลิบิอาคลับเอสคลูซมิซิลเลสจากอิททอร์เปโดทูดิสแคนสไพร์ตากเกตโอเวอร์สองร้อยกิโลเมตรอาเวย์อินคลูดิงแลนด์เบสตากเกตแมคกิ้งอิทเอทรูมมันติโรแพลตฟอร์มซัมเอ็กพอร์ตโมเดลอัลสโอลแครีแมนพอเทเบิลแอร์ดิฟเอนซ์สิสเทมซัชเชสเดออิกลาออสเตรล่าพรอวิ딩เอลัสดิเซลดิฟเอนซ์ออปชั่นอะแกนต์เฮลิคอปเตอร์ออร์โลฟลายิงแอร์กราฟเพอร์ฟอร์แมนและโปรพาวชั่น โรพอชั่นวิดเดอร์คิโลยูเซสดิเซลอิเล็กทริกเอนจิ้นวิดราวห้าพันเก้าร้อยชาร์ฟอส์เทอร์เวอร์อิดเรลี่ออนแบตเตอรี่เว้นซับเมอร์แอนด์ชาร์จเอสเดมยูซิงอิดดิเซลเจเนเรเตอร์ไว้สน็อกเกลิงออนเดอะเซิร์ฟเเซสอิดทราเวลแอดอ about สิบสองสิบสองนอตซับเมอร์อิดแครนรีสปีดออฟสิบเจ็ดถึงยี่สิบห้านอตเดพิงดิงออนเดอะวาริเอนอิดอันเดอร์วอเตอร์เอนดูรันอีสโรลีสี่ร้อยนอตติเคิลไมล์แอดสามนอต and i อิฐ n รน w i d e snorkeling e s over 6,000น a ตติคอลไมล์ at 7 knots. This f i g u r e m a k e ห highly effective for coastal defense, choke point control, and r e g i o n a l d e t e r r e n t mission. Perfect for nation operating in confined water. Variant and export. The first production runs w a the project 877 variant. The original kilo. Later came the project 636, which improved steel, sonar, and automation. Den The Project 636.3 i m m e r g i A Modern i z e d Version with More Advanced Missiles, Sonar, and Lower Noise Level. It remains in production for both the Russian Navy and foreign customers. The Kilo has been exported widely: China, India, Vietnam, Algeria, Iran, Poland, Myanmar, and Venezuela all operate or have operated v e r s i o n of t h i s s u b m a r i n e อินเดียซินเทฟอชคลาสกิลออส์ว่าร์เอ็กซ์เทนซีฟลีโมเดิร์ไนด์วิดเดอะคลับมิสซิลสิสเทมแอนด์เดอะอินดิเจนส์ USSUS โซนาเวียดนามรีเซิฟซีโปรเจกต์หกร้อยสามสิบหกคลาสจากรัสเซียบีเทวีนสองพันสิบสี่แอนด์สองพันสิบเจ็ดครับทิงเอเครดิเบิลอันเดอร์วอเตอร์ดิเทเรนต์อิงเดอะเซาท์ไชน่าซีโอเปอเรชั่นอลเฮิร์สต์รีคลาสแฮฟซีนสิ gni ฟิแคนแอคชั่นอิงริเซนเยียร์รัสเซียดีโพยด์เดมอิงซีเรตูลอนคาลิบิอาร์มิสซิ They have also played role in the conflict in Ukraine, with Black Sea deployment adding tension to southern flank. In July 2024, Russian sub reportedly engaged in a torpedo duel in the Baltic Sea, simulating warfare c o n d i t i o n amid NATO observation. This h i g h l i g h t e d the k i l o s ongoing, relevant event in tense, contested region. India's Sindhu Rakshak suffered a tragic explosion in 2013. ไฮไลติงเรสซ์ในซุปเปอร์เรียนโอ per ation บัดเอาโซเดอร์อิมพอร์ตันออฟโมเดิร์นิเซชันแอนด์เทรนนิ่ง Meanwhile จีนและเวียดนามแฮฟยูสเดคิลโลสใน strategically patrol and original signaling เมียนมารีซีฟเอฟฟอร์เมอร์อินเดียนนาวีคิโลคลาสซุปเปอร์เรียนในสองพันยี่สิบเรนามิด UMS mini tank 2 marking a significant capability leap for its นาวีโมเดิร์นชาร์เลนจ์แอนด์ฟิวเจอร์โปรสเปกต์วายสตีลคาร์เบอเรลเดคิโลอีสต์บิกิ่งนิ่งทูโชว์อิทเอ็ด c o m p a r e to n e v e r s u b with air independent propulsion (AIP) o n u c l e a r power, the Kilo s u b m e r s i b e n d u r a n c e and Combat System are less advanced. p r e s i a s planet replacement was the l a d a class AIP submarine. However, repeated d e l a y for the continuation of Kilo production, especially for export, retrofit option are being explored. Rubin Design Bureau has worked on potential AIP module for future upgrade, if implemented. ดิสโค้ดเมคอีเวนต์โอเดอร์กิโลสโมเลตาว์แอนด์เซอร์ไวท์เวเบิลเนเวอร์เลสเดอร์กิโลรีเมนเอคอสเอเฟกตีฟออปชันฟอนเดชันนิ่งสตีวี่ซับวิดโซลิดไฟฟ้าพลังเทอร์เรียเบิลโปรเฟนแอนด์อะดัปต์เบิลคุณภาพที่มีความเกี่ยวข้องกันมาตลอดหลายทศวรรษตังก์สำหรับครูซิ่งเดอร์เดอร์วิดแบงคอกแบทเทนเทคเดอร์กิโลคลาสซับมาเรียนรีเมนเอฟอร์มิเดเบิลเบลเดอร์ออฟสตีลไฟฟ้าพลังแอนด์อัพฟอร์ดดิบิลิตี้เออร์เนนจ์อีดเลเจนดารี black hole n i c k n a m e w i t e t h e มิเนตติ้งเดอะแบล็กซีอ a ป r ปอ l ์โท l ลลิ่งเดอ c c ปซิฟิก o s t o r y is far from over if you enjoy this deep dive g i v e us a like hit subscribe and let us know in the comments is the kilo still relevant in 2025 or has it reached the end of its silent run this is Bank g o k b a t t l e Tech over and out